สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสั่ง เอ่ออาหารญี่ปุ่นมาจากแถวถนนสีลม ชื่อร้าน Sakeno Mise ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบจริงๆเลย แล้วก็สั่งผ่านแอป Robinhood ส่งฟรีค่ะ เราสั่งมาทั้งหมด สอง เซต ซึ่งอันแรกก็จะเป็นไคเซนด้งเซตนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ น่ากินไหมล่ะ แล้วต่อไปก็เป็นไก่นะคะ ที่มันอยู่ในเซต เนาะ แล้วตามด้วย อะไรวะ มันบดไม่หล่น มันบดนะคะ แล้วก็สลัด ชวิง วางไว้อย่างนี้นะ เซตนี้ สามร้อย บาทจ้ะ เออ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยลืมไป มีน้ำซุปอีกอันนึงนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้เท เซตเนี้ยทั้งหมดเนี้ย สามร้อย บาท ตื่นเต้นไหม ต่อไปนะคะ เซตที่สอง ชื่อว่าชิราชิด้ง ก็คือเป็นข้าวหน้า แล้วก็ปลาดิบ น่าจะเป็นปลาดิบหั่นเต๋า ซึ่งภายในเซตก็จะเป็นเหมือนกัน ก็คือมีไก่ มีน้ำซุป ใช่ปะ แล้วก็มี เอ่อ มันบด แล้วก็มีสลัดค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองกินกันดูดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ กับ Sakeno Mise ที่เราสั่งมา นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินสลัดกันก่อน อืม น่ากิน สลัด อืม อืม อร่อยดีค่ะ แล้วก็ น้ำสลัดมันจะเป็นน้ำสลัดแบบว่า เป็นแบบว่า น้ำใสเนาะ เป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นแบบใส แล้วก็ มีเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียงก็จะเป็นอันนี้ เป็น เอ่อ มันบด อืม อร่อย มันก็จะมีหอมแบบเนยๆ แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นด้วย อืม ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นไก่ ไก่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ สั่งโรบินฮูดอะ ส่งฟรี อืม แฮปปี้ แล้วก็มีน้ำซุปด้วย เมื่อกี้ที่บอก อืม น้ำซุปก็มีแบบเครื่องเคียงแบบเครื่องข้างในเยอะมาก อืม อืม ส่วนอันนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ อืม หอมจริงๆ เดี๋ยวเราจะกินนิดนึง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ร้านนี้ก็ถือว่าผ่านเลยนะคะ ยกนิ้วให้สุดๆเลย ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย